쓴내 부모를 보명하라그리하며내 하나 하나님 여호와께서. 에이게. เด็กมั้ยครับคงดูหันยคุยหนมัยหันนงยกข่้นอักก้าได้จังเลยจ้าแล้วเรื่องนีอะไรกนจันจิจิจังจิจจังิอะ